ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรามาพบกันในช่วงบ่ายนี้นะคะเรื่องวันนี้ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะก็คือ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะเราจะเรียนต่อจากสัปดาห์ที่สามนะคะอ่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะวันนี้นะคะนักเรียนจะต้องอธิบายการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยได้นะคะสองทักษะการวิเคราะห์เหตุการณ์ในยุคสมัยต่างๆทางประวัติศาสตร์และสามเห็นความสำคัญของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะสังเกตภาพนี้นะคะจะมีรูปปั้นนะคะที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพที่หนึ่งเลยค่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใคร อ้าวก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชท่านมีความสำคัญยังไงคะ เพราะท่านเป็นผู้ประดิษฐ์ลายสือไทยลายสือไทยก็คือตัวอักษรไทยที่ใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้เพราะนั้น ท่านเป็นผู้ ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะอ่านี่คือความสำคัญของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ คนต่อไปค่ะคนนี้เป็นใครคะ จำได้ไหมคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านมีความสำคัญในเรื่องของการทำสงครามยุทธหัตถี ยุทธหัตถีก็คือการชนช้างนะคะถ้านักเรียนได้ดูการ์ตูนก้านกล้วยใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคะช้างก้านกล้วย ไปทำยุทธหัตถีกับช้างพม่านะคะอ่า คนต่อไปค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชความสำคัญของท่านคือแต่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชชำไอ้ราชสำนักฝรั่งเศสนะคะในรัชกาลพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ นะคะอ่าเหตุการณ์สำคัญก็คือเรื่องอเจ้าเห็นไหมคะอเจ้าเนี่ยค่ะเป็นยุคที่เฟื่องฟูที่นักเรียนดูละครใช่ไหมคะ ละครเรื่องอเจ้านะคะและตรงในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ อ่ะคนต่อไปค่ะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมีความสำคัญคือท่านเป็นผู้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีถ้านักเรียนได้ไปเที่ยวแถววงเวียนใหญ่นะคะฝั่งธนบุรีนะคะจะมีรูปปั้นของท่านนะคะ คนต่อไปค่ะพระบาทสมเด็จพระพุท พระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ท่านมีความสำคัญคือท่านเป็นผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีค่ะ คนต่อไปค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัยด้วยวิทยาศาสตร์ ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะคะ รัชกาลที่เท่าไหร่คะ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ท่านนี้เป็นใครคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านมีความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการยกเลิกทาสและทรงปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยและป้องกันประเทศจากการคุกคามของชาติอื่น เอาและบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ สามารถแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ พ่อขุนรามคำแหง ท่านอยู่ในยุคของสมัยสุโขทัยนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ อยู่ในยุคของสมัยอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยู่ในยุคของสมัยอยุธยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อยู่ในยุคของสมัยธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็อยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะถูกแบ่งสมัยก่อนสุโขทัย สมัยก่อนสุโขทัยคืออะไรคะ คือเริ่มต้นจากการที่พบหลักศิลาจารึกในดินแดนไทยนะคะ เช่นในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบสองนะคะ ของบุคคลที่ตั้งฐานบ้านเมือง อันนี้เขาจะเรียก เวลาเขาตั้งฐานบ้านเมืองก่อนสุโขทัยเนี่ย เขาจะเรียกเป็นแคว้น มีแคว้นอะไรบ้าง แคว้นธราวดี แคว้นหิริปุญชัย แคว้นศรีวิชัย อันนี้เป็นช่วงของสมัยก่อนสุโขทัยนะคะ ต่อไปสมัยสุโขทัยเราจะเริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึงพุทธศักราช สอง พันหก นะคะ ในสมัยสุโขทัยเราจะเริ่มปีที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์และสถาปนาสุโขทัยเป็นเมืองหลวงจนกระทั่งสุโขทัยถูกรวมอาณาจักรกับอยุธยานะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นใครคะ เป็นพ่อของพ่อขุนรามคำแหงไงคะอ่านักเรียนยังจำได้ไหมคะ ต่อไปสมัยอยุธยา สมัยอยุธยานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ทีนี้เริ่มจากที่ปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงจนกระทั่งถึงปีที่กรุงศรีอยุธยาแตก อันนี้คือสมัยอยุธยานะคะ ต่อไปค่ะ สมัยธนบุรีเริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ สมัยธนบุรีเริ่มจากปีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงจนถึงปีสุดท้ายของรัชกาลนะคะ และสมัยปัจจุบันที่เราอยู่นี้นะคะ นับเป็นสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปีปัจจุบันนะคะ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่สมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นเมืองหลวงนะคะ เราก็นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบันนั่นเอง สรุปแล้วยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะแบ่งได้ตอนนี้คือ หนึ่ง สมัยก่อนสุโขทัย สอง สมัยสุโขทัย สาม สมัยอยุธยา สี่ สมัยธนบุรี และห้า สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ถ้าก่อนสุโขทัยนะคะ ก็คือ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เราเรียน ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะจ๊ะ เช่นอย่างเช่นยุคสำริดยุคหินนั่นแหละค่ะ อันนั้นคือยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ สมัยก่อนสุโขทัยนะคะ ที่เรานับจาก ปีที่ เริ่มพบหลักศิลาจารึกใช่ไหมคะ ก่อนนั้นก็จะ บุคคลต่างๆก็จะเริ่มตั้งถิ่นฐานบ้านเมืองนะคะ ในช่วงนั้นก็จะถูกแบ่งเป็นแคว้น เห็นไหมคะ แคว้นทวารวดี แคว้นลพบุรี แคว้นหริภุญชัยนะคะ แต่ถ้าเริ่มสมัยสุโขทัยนะคะ ก็เราก็จะเริ่มปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึงพศสองพันหก นะคะ ก็คือเริ่มจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์ นะคะส่วนสมัยอยุธยาเราจะเริ่มนับจากสมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์นะคะส่วนสมัยธนบุรีเราจะเริ่มนับตั้งแต่พระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์นะคะและสมัยรัตนโกสินทร์เราจะเริ่มเริ่มนับจากปีที่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะรัชกาลที่หนึ่งนะคะขึ้นครองราชย์จนถึงปัจจุบันนี้ นะคะเอาและสำหรับกิจกรรมใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะถ้ายากนักเรียนต้อง ค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะเอาละคำชี้แจงมาดูกันเลยค่ะให้นักเรียนจับคู่โดยร่วมกันวิเคราะห์เหตุการณ์แล้วบันทึกลงในแบบบันทึกแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นศิลาจารึกที่สำคัญและได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทย ศิลาจารึกเกี่ยวข้องกับสมัยใดคะอ้าวถ้าเราพูดถึงพ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนรามคำแหง อยู่ในรัชกาลอ่าไม่ใช่ค่ะอยู่ในยุคของสุโขทัยใช่ไหมคะวันนั้นนักเรียนก็จะตอบตรงนี้ นะคะว่าอยู่ในยุคสมัยสุโขทัยอ่ายกตัวอย่างข้อที่สองค่ะลัดดาและครอบครัวไปชมพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานีที่จัดแสดงวัตถุโบราณที่ทำมาจากเครื่องปั้นดินเผาเครื่องปั้นดินเผานี่มันเกี่ยวข้องกับยุคใดโอ้ยุคก่อนประวัติศาสตร์ไงคะใช่ไหมคะยังไม่ถึงยุคสมัยสุโขทัยค่ะยังไม่ถึงก่อนสุโขทัยนะยุคอันนี้ต้องตอบว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะอ่าเอาข้อสามอีกข้อนึงไหมอ่ะข้อสามอีกข้อหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพจากพม่าเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยใดอ่านักเรียนเมื่อกี้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสมเด็จพระนเรศวรอยู่ในช่วงของยุคไหนคะสมัยอยุธยาไงคะอ่าพอจะเข้าใจไหมคะถ้าพอเราเข้าใจแล้วก็ ให้นักเรียนทำใบงานให้ครบทั้งหกข้อนะคะแล้วก็ให้ทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสัปดาห์นี้คงไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ ถ้าอยากรู้อะไรหรือมีข้อสงสัยก็ให้รายส่วนตัวมาถามคุณครูก้อยนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนนะคะ